อ่ะเออนี่นี่นี่ครับลูก
อ่าธรรมะสวัสดีครับ
สวัสดี
มาสวัสดีครับ
พนมมือ
พนมมือนักเรียนเออ
มือก่อน
ธรรมะสวัสดีครับ
มาธรรมะ
ตัวเล็กชื่ออะไรครับ
ธรรมะ สวัสดีครับ
อะไรครับลูก
ชื่ออะไรครับอ่าไม่
ชื่ออะไรชื่ออะไรครับ
อะไรครับ
อืม
พูดใส่ไหม
ชื่อชื่อดิ
เหมือนดานุไลฟ์อะ
ชื่อนามสกุล
อ่าชื่อ
ดานุ
ชื่อเล่นก็ได้อ่ะชื่อเล่นก็ได้ชื่อเล่นชื่อ
ดานุอ่า
ดาหนู
กี่ขวบแล้วครับตอนนี้
ห้า
ห้าขวบอยู่อนุบาลอะไรแล้วตอนเนี้ย
โรงเรียนอะไร
หนูอะไร ลีเซ่ฟองเซ่
ที่ที่เรียน
โรงเรียนอะไรครับ
จินเซ่ฟงซี
อินเตอร์เนชั่นแนลสคูล
โอ้แสดงว่าเรียนหลักสูตรอังกฤษเลยสิ
อินเตอร์
ใช่ไหมภาษาอังกฤษจะเก่งมาก
เออ
แล้วคุณนี่เป็นคุณ
คุณตา
คุณตานะ
อ่าผมเป็นคุณตา
โยมชื่ออะไรเอ่ย
ครับ ผมชื่อนายชลอคชรัตน์ครับ
คชรัตน์โอเค
นายชลอคชรัตน์ครับ
นายชลูกุชรัตครับ
อ๋อ จ้ะแล้วคุณโยม
อ่าเป็นลูกสาวค่ะ เป็นแม่แม่ของน้องค่ะ
อ่าอ่าชื่ออะไรเอ่ยชื่ออะไรเอ่ย
ปานาลินพจรัตน์ค่ะ
ปกติมาทำบุญที่วัดนี่บ่อยไหมเอ่ย
มาเป็นประจำครับ
เป็นประจำเลยนะ
ครับครับ บ่อยครับบ่อยครับ
อืม ครับผม
เพราะว่าเนื่องจากผมเนี่ย บวชอยู่ที่นี่ด้วยนะครับเลยมาทำบุญที่นี่ครับ
อืม ก็เคยมาบวชอยู่ที่นี่แล้วก็ได้มา
เคยมาบวชที่
ประพฤติปฏิบัติอยู่เมื่อก่อนอยู่กุฏิไหนเอ่ยครั้งที่บวชนะ
อยู่กุฏิอ่า
อะไรสี่เหลี่ยมอ่ะ
อ่าพระใหม่อ่าพระสี่เหลี่ยมครับครับครับพระใหม่ครับพระใหม่ตอนนั้น
อื ม จ้ะ
อ่าอ่าครับ
ดีมากเลย
อ่าถือไว้
แล้วก็ได้มาเขาเรียกว่า กตัญญูต่อสถานที่เนาะ
ครับครับอันนั้นเป็นส่วนหนึ่งครับก็ก็สนใจธรรมะครับอ่าสนใจธรรมะครับ
ได้มา ทำบุญอยู่เรื่อยๆ อื ม
ก็ได้บวชมา
และที่บวชนี้ได้อะไรกลับไปบ้าง
เอ อ
บวชได้ได้ได้ที่ได้ไปเนี่ยเราจะจิตเป็นสมาธิลำดับแรกเลยนะครับผม
อืม
ไม่รู้ว่าชอบพาเรา
ต้องการฝึกจิต
ต้องการฝึกจิต
ครับ
และที่ ลานหินโค้งตรงนี้มีความประทับใจอะไรบ้าง
ครับ
อืม
ครับอันนี้เป็นบรรยากาศที่เหมือนกับธรรมชาตินะครับเป็นเอ่อเป็นการถ้าวันตามปกติแล้ววันอาทิตย์เนี่ยจะเป็นจะมีรายการ
อืม อืมญาติโยมมา
ญาติโยมมาแล้วก็ครับสวดมนต์แล้วมาปฏิบัติธรรมครับทำให้
สวดมนต์ มาปฏิบัติธรรม แล้วมาเราได้มาใส่บาตรด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับชอบชอบทำบุญอย่างนั้นครับแล้วก็มาสวดมนต์ร่วมสวดมนต์กับบรรดาญาติโยมด้วยครับ
อ่า อืม และที่นี่เขาสวดมนต์แบบไหนเอ่ยแบบ
แบบ
แบบแปลหรือไม่แปล
คำแปลครับคำแปลครับ
มีแปลด้วย
แปลครับ
ให้เราได้รู้ได้เข้าใจได้ทราบความหมายเนาะ
ครับครับเป็นหนังสือคำแปลของอาจารย์พุทธทาส
อื
ครับซึ่งได้
ดี ดี
มจ้ะ
ได้ได้บัญญัติเอาไว้นะครับ
ย้ายถ่ายทำไม
จ้ะ
ซึ่งก็ใช้มานมนานแล้วนะใช้มาสมัยตั้งแต่สมัยท่านยังมีชีวิต
ก็ ที่ท่านยังที่ท่านเริ่มแปลก็ท่านไปไปสร้างสวนโมกปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดเอ้ยสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าเนาะ
ครับประมาณนั้นนะครับประมาณนั้นครับ
ใช่ไหมอ่ะอื ม
ผมก็เคยไปบวชจำพรรษาที่นั่นหนึ่งพรรษาครับ
จ้ะ หนูเคยไปอยู่สวนโมกด้วย
ที่สวนโมกครับ
ตัดไว้
วัดฐานโอ้ใช่ถ้าไปช่วงนั้นแสดงว่า เป็นอะไรที่สุดยอดมาก
ครับผม
สมัยที่หลวงพ่อพุทธทาสยังอยู่นะ
ครับครับครับผมก็
อืม
ผมก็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 ได้ได้ ได้ได้ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากได้สัมผัสเอ่อ
อืม ธรรมะแบบ
อาจารย์พุทธทาส
ธรรมะจริงๆด้วยเนาะ
<laughs> ที่เป็นของแท้ซึ่งเป็นสิ่งที่เราคือธรรมะนี่ถ้าคน
จ้ะ
ปฏิบัติแล้วจะได้รับกับตัวเองนะครับ
อืม อืม
เรื่อง
เป็นเป็นเขาเรียกว่า ธรรมะเนี่ยเป็นอากาลิโกปฏิบัติเมื่อไหร่ก็ได้
ครับ ครับ
และก็คือเมื่อปฏิบัติได้แล้วมันก็จะรู้ได้เฉพาะตัวเองว่าเราได้อะไรใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
เราจะสัมผัสตัวได้เองด้วยตัวเราเองครับนะครับนั่นคือสิ่งสิ่งหนึ่งแล้วก็หลังจากนั้นเราก็กลับมาสอน
อืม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 
ลูกๆหลานๆนะครับสอนความบ้าน
สอนโดยการทำตัวให้
ก็ ก็ก็
ให้ให้ดูใช่ไหม
ก็ปฏิบัติธรรมะให้ดูบ้างเป็นครั้ง
<laughs> เขาเรียกว่า อะไรนะทำให้ดูอยู่ให้เห็น
ครับ
เย็นให้ความให้สัมผัสใช่ไหม
ก็ทำนองนั้นครับก็ทำนองนั้นครับ
อืมสาธุโมทนาด้วย
ถูกครับ
อ่ะ
ครับ
ฟ้าเราเป็นผู้ชัดเรา
นะกำลังดีนะครับท่าน
จ้ะ